ตอนนี้สาวบัวก็ยังอยู่หมู่บ้านสายบุญคือเก่าล้างถ้วยอีกแล้วสบายดี
โดย สบายดี
ล้างถ้วยคือเก่า <laughs> ล้างถ้วยเตรียมสิกลับแล้วได้นี่เนาะแม่นบ่ฮะ
อืม ล้างไว้ซื่อ
อืม คุณ ป้าอุ้มลูกอุ้มเต้ามาแต่ใช้สบายด
สบายีดี มาแต่ขายบักม่วง
ขายบักม่วงอืม
โดย
ผุ่นลูกเพิ่นกะฮ้อนแดดได้แบบนี้ ช่องสีฮ้อนช่องสีนั่นได้บ่เพิ่นบ่ให้บ่ หานหานหาน ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน ตอนนี้สาวบัวก็ยังอยู่หมู่บ้านสายบุญคือเก่าล้างถ้วยอีกแล้วสบายดี
โดย สบายดี
ล้างถ้วยคือเก่า <laughs> ล้างถ้วยเตรียมสิกลับแล้วได้นี่เนาะแม่นบ่ ฮะ
อืม ล้างไว้ซื่อ
อืม คุณ ป้าอุ้มลูกอุ้มเต้ามาแต่ใช้สบายด
สบายีดี มาแต่ขายบักม่วง
ขายบักม่วงอืม
โดย
ผุ่นลูกเพิ่นกะฮ้อนแดดได้แบบนี้ ช่องสีฮ้อนช่องสีนั่นได้บ่เพิ่นบ่ให้บ่ หานหานหาน มาจอบดินใหม่บ่
โดย
เออเป็นได้น้ำใสแล้ว
โดย ใช่แล้ว
อืม หานหานไปพาเพิ่นเข้าโฮมก่อน หุ่น เฮ็ดหยังจะนี่ยิ้มแย้มแก้มใส สบายดี งามคือเก่า <laughs> เพิ่นทางก่อสร้าง เอาเฮ็ดอัน แถวหน้าต่างนะบัดนี้เนาะ ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงผู้
โดย
ไปเบิ่งดู ป้าเจ้าว่าเก็บกวดนี่จนเกลี้ยงนี่ ฮะ ป้าขึ้นเบิ่งเทิง เบิ่งเทิงเฮาอะนี่ พุ่น ประตูหน้าโลกหน้าต่าง ไอ้สร้างพอสร้างเฮ็ดฮอดใช้แล้วนี่ จัดเดียนเรียบร้อย มาเรียงแล้วมื้อนี้ได้นี่เนาะ ฮะ บ่แล้วก็มือใหม่มาบ่
โยกันมาแล้วเนาะ
<laughs> เออ เอาเอาเอาอันนี้ บ่ลงอีกบ่ยอมลงอีกเพิ่นนี่
ลงเลย
เออ ห้องห้องเกลี้ยงเรียบร้อย ปัดกวาดเรียบร้อยนี่ <laughs> อ้าวพี่ห้องนี่กะ เออเอายังแน่ไว้นี่ ไป เอ้าให้มานอนนี่
ภาษา
พอช่าง
เลย
เอ
ไปนอนพักผ่อน
อ นอนพักผ่อน นอนนี่จักบะแดงนี่ อืม บ่ตกบ่ <laughs> เนาะ ไปเอาไปเลาะเบิ่งทางพุ่น ไปให้ทางไอ้ช่างเพิ่นเฮ็ด อืม เด้ขี่เรื่อยนี่ ใส่อัน เงาอัน คาเจ้าบ่งามบ่บ่งามบ่นี่
ยัง
ฮะ
มีแต่เราใส่ขี้งัว อันนี้เราเผาถ่าน
เออแบบนี้บ่
เลย
อันนี้อันนี้เจ้าสิฮุบไปทางไหนนี่ ฮะ ไปถอกใช้นี่ใส่อัน พกอันคาเจ้ามันบ่งามบ่ แบบตะไคร้เจ้านะหัวสิไคร้เจ้า
ยังว่า
ฮะ
ยังบ่เคยใส่
บ่เคยใช้ว่าปกใช้ช่องสีชุ่มงามแท้หดใส่นะให้แบบใดเฮาก็หดน้ำหดหยังใส่มันจะชุ่ม ได้ดนนะนะ อ่าไผชะนี่ ฮะ เกี้ยงเอิดเติดบัดนี้
แม่เฒ่าเด้กับ
แม่เฒ่าแม่ตู้เจ้า
เออกับน้องเมย์
เออพ่อจังว่าเจ็บแอว เจ็บปวดกระตู <laughs> จนบ่ได้มาบัดนี้
โดย
อืม เนาะ
โดย
พลึกแค่เจ้านี่ แม่เฒ่าแม่ตู้มาอันลามเทือนี่ ปล่อยให้แม่ตู้เฮ็ด กองหินบักใหญ่จน เพียงเบิดอือเตอ เฮ้ยเนาะ ทางหลังเลยจ้ะหลังบ้านเด้
ยังว่า
ฮะ
คือกัน
มื้ออื่นมาอีกบ่มื้ออื่นนี่
โดยมาทุกมื้อ
เออเพราะว่าสร้างเริ่มเฮ็ดแล้วเนาะ มาจนแล้วพู้นแหละ ฮ้อนบ่
บ่
อืม
ตอนนี้มันบ่ฮ้อนปานใด
เยอะอยู่ห่มเลย <laughs> ออกแลดเด้ฮ้อนได้ออกแลด อืม พุ่น เฮ็ดหยังบัดนี่ อืม
ยังไม่รู้นะ
เด้ อืม หาบ่วันนี้ พอบ่บัดนี้
อ่าตัดกลางนี่เลย
<laughs> อืม เอา ทางนี้เด้ซะ อันนี้ทาง ทางกลางบ่ได้หาบ่
กบอะไรมาไหน
กบเอา
เออ
เออ
ตัวนี้คันเราบ่คันเราบ่ตัดเขากบโลดมันมันแตก
เออ
กบเป็นกบใหม่ทางตัดมันเลยแตกลงเลย
<laughs> อ่าเพิ่น ยอดขาเรา ป่งขึ้นลายแล้วนี่ ทางน้องเพิ่นปลูก กกข่าทิ่มไว้ คุณ ยาวเลย นี่ก็มีแต่ห้อยห้อยงัวเพิ่นมักลักกัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กัดตะไคร้ นี่ก็ถ้าว่าเพิ่นมาอีกนี่โอ้ยยันเพิ่น กัด เขี่ยวยอดคาเพิ่นอยู่นี่ กำลังอ่อนงามครับ ทางน้องเพิ่นเอาไม้มา กองไว้แถวนี้เนาะ โอ้ยตัวนี้ งามแท้นี่ อืม ปรับหน้าดินเรียบร้อย เพียง ขากปัญญังบัดนี้ คุณ โอ้ ก่อนสายน้ำลงดุม อ้าวเห็นอย่างนี้ทำ <laughs> นอนแล้วอยากนอนแล้ว ยังไม่ได้คำเด้อ คำจังนอน <laughs> รอรอ จะนอนจากเมื่อ จากโมงเลย
สี่โมงแล้ว
โอ้ยสี่โมงไวแท้ แป๊บเดียวเนาะโอ้เช้าหกแล้วบัดนี้ อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแป๊บเดียว สี่โมง อืม ทั้งนี้ก็สิใส่มื้อนี้บ่นี่
อืม
อันนี้ใส่มื้อนี้บ่
ไปหาแล้ว
เออ เพียงแล้วบ่บัดนี้ <laughs> พอดีบ่บัด ยังบ่พอดีอีก <laughs> สามสี่ครบเนาะ อ่าเพิ่น ยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าจังใดก็ให้ทางก่อสร้างเพิ่น เฮ็ดก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเผื่อเมื่อเนาะเผื่อเมื่อ ฮอดบ้านพ่อแม่พี่น้องเลยพอดีหาโมงหกโมงพอดีจังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวบัวได้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี อ่าสบายดีน้องหล่ะสบายดี โดยกลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อบัดนี้ โดย